เขียวเหมือนหุ้นไทยเลยค่ะ
ครับ
หลังของพี่สุโชติก็เขียวหุ้นไทยก็เขียวโอ้โหตอนนี้กระโดดมาแล้วฮะพี่สุโชติฮะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นในรอบผมไม่แน่ใจว่ามันสูงที่สุดในรอบตั้งแต่ เมษายนปี 2567 ครับช่วงที่เราหล่นลงมาฮะพี่สุโชติฮะ
ครับ
ตรงนี้ต้องถามพี่สุโชติมันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยคือตอบรับกับครม.ดีใช่ไหม
ครับก็ต้องบอกว่ามันก็มี2แรงส่งนะครับแรงส่งแรกเนี่ยตลาดหุ้นในเอเชียก็ฟื้นตัวด้วยวันนี้
อืม
นะครับแล้วก็อีกแรงส่งหนึ่งก็คือในเรื่องของรัฐบาลใหม่เตรียมที่จะกำหนดวันแถลงและแถลงนโยบาย นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า โปรดเกล้าลงมาเสร็จปุ๊บนะครับถวายสัตย์แล้วก็แถลงนโยบายเนี่ยนักลงทุนก็จะโดยปกตินะครับก็เราก็เหมือนได้รัฐบาลใหม่นะครับก็จะเกิดความคาดหวังเชิงบวกต่อรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับเสร็จแล้วอีก story หนึ่งเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยเริ่มจับจ้องกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นไซส์แบบพื้นฐานดีๆเก็บกันเนี่ยก็คือรอในเรื่องของเม็ดเงินใหม่จากกองทุนวายุภักษ์ นะครับที่จะอัดเข้ามาช่วงสักประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยดูแล้วนะครับดูแล้วฟื้นนะฮะดีกว่านะครับตลาดหุ้นอื่นๆนะฮะส่วนหนึ่งก็เพราะเราเนี่ยลงมาเยอะนะครับเยอะกว่าประเทศอื่นนะฮะเวลาฟื้นแล้วก็เลยฟื้นดูเหมือนแรงกว่านะครับเสร็จแล้วกลับไปดูที่ทางฝั่งต่างประเทศกันสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องของดอกเบี้ยนะครับที่ประชุมเฟดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เฟด Fund Future เนี่ยให้น้ำหนักกัน 50-50 ไม่ใช่ว่า 50-50 ว่าจะลดหรือไม่ลดแล้วนะฮะแต่
อืม
50-50 ว่ากลางเดือนนี้เนี่ยจะลด 25 basis point หรือ 50 basis point ดี นะฮะไม่ใช่ว่าลดหรือไม่ลดแล้วนะฮะฟันธงว่าลดแล้วแหละแต่ลด
<laughs> ครับ
ค่ะ
50 หรือ 25 นะครับมาดู implication ต่อไปดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางฝ่าย research เรามองนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าลด 25 basis point แล้วตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐไม่ใช่ว่าขึ้นแรงๆนะฮะแล้ววันที่ลดเนี่ยวันนั้นอาจจะมีการ sell on fact นะครับแต่ถ้าทางตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ขึ้น
อืม
sideway อย่างนี้เนี่ยแล้วถ้าวันที่ลด 25 basis point เนี่ยเรามองว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้บ้างนะครับแต่อีกกรณีหนึ่งนะถ้าลด 50 basis point หรือลด 50 ตังค์ อันนี้แหละ จะมีนักเศรษฐศาสตร์นักลงทุนตีความด้านลบเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะดูอ่อนแอนะ
อืม
เฟดอาจจะเห็นอะไรบางอย่างเลยต้องใช้ยาแรงนะครับอันนั้นก็ต้องจับตาดูนะครับ2เคสที่อาจจะเกิดขึ้นว่าวันที่ 18 กันยายนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ผมก็ต้องถามพี่สุโชติอย่างเงี้ยคือวันนี้เนี่ยมันสองทางเลยนะคือ
อืม
ครับ
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันโอ้โหมันมีภาพที่ดีได้ครม.เดี๋ยวจะมีวายุภักษ์แต่ตลาดหุ้นข้างนอกเนี่ยก็มีความเสียวอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ครับ
เรื่องของเมื่อกี้พี่สุโชติบอกเฟดถูกไหมและ
อืม
ครับ
ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเรื่องของแรงงานนี่โอ้โหอ่อนแออย่างรุนแรงเลยและญี่ปุ่นที่เคยเป็นสาเหตุก่อนหน้านั้นที่ทำให้ตลาดทั่วโลกลงแรงเป็นแบบ Black Monday เนี่ยก็ กรรมการเขาก็ออกมาพูดเกี่ยวเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยกันอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเวทกันนะฮะพี่สุโชติฮะพี่สุโชติมองมุมแบบไหนอย่างไรฮะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เชื่อนะว่าทางตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันแพงพูดมานานแล้วพูดมาหลายเดือนแล้วด้วย นะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันแพงเพราะมันขึ้นมาเยอะพักฐานบ้างไม่แปลก
อืม
นะครับแต่มันจะไม่ลงถึงขั้นเป็นวิกฤตนะครับมันจะพักฐานบ้างอันนี้ไม่แปลกนะครับเพราะว่า มันขึ้นมาเยอะ valuation แพงความแพงเนี่ยน่าจะเกือบน้องๆตอน .com ละ
อืม
นะครับน้องๆก่อน
ค่ะ
.com นะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเฟดเนี่ยมีดอกเบี้ยในมือ 5% เนี่ยมันเป็นกระสุนที่พร้อมอัดให้หุ้นเนี่ยเด้งกลับได้นะครับคือลงแหละพักฐานแหละปกตินะครับทางฝั่งสหรัฐเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีผลอะไรกับตลาดหุ้นไทยมากนักมีผลแน่นอนในเรื่องของ
อืม ค่ะ
sentiment เป็นวันๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลแบบถึงขั้นทำให้ตลาดหุ้นไทยต้องลงตามเขาหนักๆนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งสหรัฐน่าจะเป็นประมาณนี้ฝั่งของญี่ปุ่นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าล่าสุดเนี่ยทำไมรู้สึกจะพูดเหมือนไม่เหมือนกับรอบก่อนหน้านี้นะตอนที่เกิด Black Monday แล้วก็วันถัดมาเนี่ยนะครับทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ออกมาเปรยเลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการปรับทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะพิจารณาตลาดทุนรวมด้วย ไม่ใช่พิจารณาตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วเขาจะพิจารณาตลาดทุนด้วยนะครับเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีบทเรียนแหละนะครับแต่ว่าก็ต้องจับตาดูต่อนะครับถ้าเกิดว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยหนักๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบได้เหมือนกันนะครับในภูมิภาคเอเชียนะครับ
ครับผมหรือว่าเตรียมการ
ค่ะ
นั้นกลับมาที่ไทย
ไว้แล้วก็เลยกล้าพูด
นะฮะ ครับกลับมาที่ไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
กลับ
ผมว่าไทยเนี่ยนะมันลงมาเยอะ นะต้องบอกว่า
อืม
underperform ตลาดหุ้นโลกมานาน
อืม
นะครับให้มันฟื้นบ้างเถอะนะครับคือ downside เราน้อยกว่าประเทศอื่นนะครับตอนนี้รอแค่อย่างเดียวคือรอเม็ดเงินใหม่คือเราไม่มีเม็ดเงินใหม่เข้ามานะครับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ็บตัวกันเยอะนะครับเม็ดเงินก็หายไปเยอะนักลงทุนสถาบันที่ต้องรองเงินรายย่อยเข้าไปซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อกันเยอะแล้วนะครับก็กระจายไปซื้อหุ้นต่างประเทศกันนะครับมันก็เลยทำให้เม็ดเงินใหม่เนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินวายุภักษ์เนี่ยน่าจะมีผลพอสมควรนะครับเป็นเรียกว่าเป็นน้ำใหม่เข้ามาเติมเข้ามาในแก้วเลยนะครับ
มันถึงเวลาแล้วล่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะแบบนี้เราวางเกมวางกลยุทธ์ในช่วงของตลาดหุ้นที่มีภาวะแบบนี้ยังไงดีคะ
ครับมาดู share screen ดูกราฟเข้ามาประกอบกันบ้างนะครับ
ค่ะ
กราฟสำหรับตัว SET Index เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็แอบกังวลเล็กๆนะกังวลตรงไหนนะกังวลจุด high นี้กับจุด high แถวๆนี้นะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำ SET Index ไม่สามารถทำจุด high ใหม่ได้แต่ว่าพวก RSI MACD เนี่ยมันลอยมันขึ้นไปละ นะครับลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ดันไม่ทะลุเนี่ยนะฮะ อาจจะเกิดลักษณะของ bearish divergence ได้นะครับอันนั้นคือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา
อืม
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยภาพเปลี่ยนละ นะครับคือดัชนี SET Index ทะลุกรอบ sideway ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเขา sideway เนี่ยสักประมาณ 1 สัปดาห์กว่าๆนะครับพอทะลุขึ้นมาได้นะครับตรง 1370 และทะลุเส้น 200 วันแบบ EMA อีกนะครับย้ำขึ้นมาอีกนะครับลักษณะนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการทำ
อืม
higher high นะครับแล้วขึ้นไปต่อทดสอบแนวต้านถัดไปนะครับ high เดิมแถวๆบริเวณสัก 1390 น่าจะมีโอกาสใกล้ๆ 1390 นะครับอาจจะถ้าคนที่ conservative หน่อยอาจจะมองสัก 1385 นะฮะแล้วก็
อืม
1390 นะครับ 1,400 ยังมีโอกาสนะครับใกล้ๆ 1,400 มีโอกาสนะครับในเรื่องของระยะเวลาตรงนี้จนถึงวันที่ก่อนจะแถลงนโยบายนะครับแต่นะครับก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย กำหนดกลยุทธ์ยังไงผมอยากให้ลดพอร์ตลงนิดนึง
อืม
นะครับเพื่อรอจังหวะหน่อยนะครับเพราะอะไรนะฮะกลางเดือนนี้เนี่ยอีเวนต์มันเยอะนะครับไม่ว่าโดยปกติแล้วเวลาข่าวดีออกมาหมดแล้วเนี่ยแถลงนโยบายแล้วข่าวดีออกหมดแล้วเนี่ยการ sell on fact ก็มีโอกาสนะครับ2นะครับในเรื่องของเฟดอย่างที่บอกนะฮะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการ
ค่ะ
sell on fact เรื่องของดอกเบี้ยได้เหมือนกันมันก็จะส่งผลกระทบกับ sentiment SET Index นิดๆหน่อยๆนะครับ3นะครับ short covering ที่เคยบอกไว้ว่าจะเป็นเม็ดเงินใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นอีกแรงหนุนที่ดันหุ้นขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาซื้อปิดสถานะกันไประดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะจากเดิมเนี่ยตอน
อืม
peak ๆเลยเนี่ยมีแสนกว่าล้านบาทนะครับตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงหมื่นล้านละเท่ากับว่ามีการลดสถานะไปพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหุ้นขึ้นมาแรงๆมีโอกาสนะฮะคนที่จ้องจะ
อืมค่ะ
short เนี่ยอาจจะวางขวางได้เหมือนกัน นะครับอาจจะวางขวางได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้นมาแถวๆใกล้ๆ
อืม
1,400 จุดอาจจะมองแถวๆ 1390 ขึ้นไปจนถึง 1,400 จุดเนี่ย ลดสถานะลงนิดนึงเพื่อรอดูสถานการณ์กลางเดือนนี้นะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกตินะครับลงมาย่อลงมาเนี่ยน่ารับกลับนะครับเพราะเดี๋ยวต้นเดือนตุลาเนี่ยเม็ดเงินใหม่เข้าผมเชื่อว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับนะครับเพราะฉะนั้นก็กลยุทธ์เป็นลักษณะนี้นะครับ
ค่ะโอเคค่ะแล้วตัวหุ้นล่ะคะพี่วันนี้มีตัวไหนมาฝากกันบ้างคะ
ครับก็มาดูที่ตัวหุ้นนะฮะตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยเล่นธีมดอกเบี้ยก่อนเลยนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นขาลงชัดนะครับตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตลาดบอนด์แล้วกันนะครับลงแรงมากนะครับแล้วก็ลุ้นที่จะทำ new low ละนะครับสำหรับ bond yield สหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันส่งผลมาที่ bond yield บ้านเรานะครับแม้ว่าดอกเบี้ยนโยบายบ้านเรายังไม่ลงปีนี้นะผมเชื่อว่าไปลงเนี่ยต้นปีหน้านะครับแต่นะฮะ bond yield บ้านเราเนี่ยก็ลงตามเขาแหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลบวกมาที่หุ้นพวกกลุ่มเช่าซื้อ non-bank ต่างๆนะครับที่ทำธุรกิจเป็นลักษณะของเงินต่อเงินนะเงินต่อเงินนะครับผมก็เลยเลือกตัว non-bank ตัวหนึ่งขึ้นมาที่กราฟเขาดูดีด้วยก็คือตัว SAWAD นะครับตัว
ค่ะ
SAWAD นะครับ SAWAD เนี่ย pattern กราฟเนี่ยดูดีเหมือน SET Index เลยนะครับก็เป็นลักษณะที่ขึ้นมาแรงๆนะครับแล้ว sideway ออกข้างนะครับแต่ว่าเขายืนเหนือ200 วันได้ตลอดมาละนะครับวันนี้ทำ higher high นะครับถ้าเกิดว่าปิดยืนเหนือ 39.5เป็นลักษณะของการทำ
อืม
higher high ขึ้นไปนะครับเป้าหมายถัดไปนะฮะจะเห็นว่ายอดถัดไปเนี่ยแถวๆบริเวณสักบวกลบ42 บาทจะเป็นเป้าหมายถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แนวรับ
ค่ะ
39.5 เป้าหมายแถวๆบริเวณ 42 นะครับสำหรับตัวสวัสด์นะฮะแล้วก็นอกเหนือจากในเรื่องของธีมดอกเบี้ยขาลงเนี่ย
อืม
เรื่องของการแจกเงินเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจด้วยนะครับแจกเป็นเงินสด
อ่า
นะแจกเป็นเงินสดนะฮะไม่เอาไปซื้อของไม่เอาไปเก็บก็ไปเอาจ่ายหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นบวกกับหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
non bank เนี่ยแหละอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็เลยมองว่าสวัสด์น่าสนแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
PE ก็10 เท่าเองนะครับ
อืม ยังเข้าทันใช่ไหมคะเหมือนมันจะเห็นแบบภาพ rebound ขึ้นมาบ้างแล้วในขณะนี้
ครับเข้าทันไหมนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้เนี่ยปิดยืนเหนือ 39.5 เนี่ยไปต่อนะเป็น higher high นะครับเข้าทันนะครับถ้าเกิดว่ารับแถวๆบริเวณสัก
อืม
39.5 นะครับเป็นลักษณะที่ทำ high ใหม่นะอย่างนี้เนี่ยไปต่อนะครับยังไม่ย่อยกเว้นว่าตลาดไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหลุดลงมาต่ำกว่าตรงแถวๆ38เนี่ย
อืม
อันนี้น่ากังวลนะครับอาจจะต้องบาท
ค่ะ
2 บาทก็ต้อง cut loss ก่อนนะครับคือเขาอาจจะพักลงมาใหม่นะครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะพี่สุโชติ
ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้ขอเล่นเป็นตัวใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่ผมมองเนี่ยคือตัวโรงพยาบาล
ค่ะ
BH
อ่า
นะครับบำรุงราษฎร์นะครับตัว BH เนี่ยนะครับทางผมเชียร์มา2วันละนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของไตรมาสที่3น่าจะทำ new high กำไรนะฮะแล้วก็ผู้ป่วยคูเวตเนี่ยที่เป็น private เอกชนมาแล้วนะครับเข้ามา
อืม
กลับเข้ามาแล้วนะครับรอผู้ป่วยจากภาครัฐที่จะเตรียมส่งเข้ามาซึ่งผมเชื่อว่า BH เนี่ยน่าจะนอนมาใน list นะครับสำหรับผู้ป่วยตะวันออกกลางนะครับเขาชื่อเสียงเขาดีอยู่แล้วนะครับน่าจะนอนมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ค่ะ
BH เนี่ยถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะมันขึ้นมา2วันแล้ววันนี้เป็นวันที่2เนี่ยเอาไงต่อดีนะครับเนี่ยขีดเส้นลงมาเนี่ยมันยังไปได้ต่อนะฮะแล้วก็ถ้าเบรกตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยไปต่อเลยนะครับก็คือแถวๆบริเวณสัก256เนี่ยเบรกได้ปุ๊บนะครับเป้าหมาย
อือหือ
high เดิมได้เลย265นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าเขานอนนิ่งอย่างนี้มานานเนี่ยนะครับเวลาขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นได้ต่อเนื่องหลายวันนะครับเพราะมันนอนนิ่งมานานแถวๆ200วันนะครับเขายื่นเนี่ย200วันมาเป็นเดือน2เดือนละนะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจถ้าเกิดว่าจะมามองว่าแนวรับแถวๆสัก250นะครับแนวต้านตรงเนี้ยนะครับ256ผ่านได้ก็
อืม
265นะครับน่าจะไปได้นะครับตอนนี้เนี่ยโฟลว์น่าจะเข้าหุ้นหลักๆตัวใหญ่ๆก่อนนะครับ
ค่ะมาที่คำถามของทางบ้านมากนะคะถามว่าทุน CK เขาเนี่ย17บาท20ซื้อเพิ่มตรงไหนดีทำไมราคาไม่ผ่าน20บาทสักทีเจอกับประเด็นอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ตัว CK ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยรับเหมาก่อสร้างเนี่ยต้องบอกว่าCK เนี่ย backlog น่าจะเต็มมือละ
อืม
รับสายสีส้มเข้ามานะครับเล่น story นี้ละนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยมองว่า CK หลังจากนี้ไปเนี่ยคงจะเรียกว่าเข้าประมูลแบบผ่านๆนะครับไม่สู้เรื่องราคาละนะครับการประมูลหลังจากนี้สำหรับตัว CK นะครับเพราะว่า 200,000 ล้านในมือ backlog เนี่ย มันแน่นละ
อืม
นะฮะมันแน่นละเพราะฉะนั้นเนี่ย CK หลังจากนี้ไปก็คือรอเรื่องของผลประกอบการอย่างเดียวเขาจะไม่มี story เรื่องของการเติม backlog การเข้าประมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับเขาจะขาดสีสันเรื่องนั้นไปนะครับแล้วก็เลยทำให้หุ้นเขาเนี่ยดูแล้วจืดๆไปนิดนึงนะครับแต่ถามว่าน่าสนไหมผมเชื่อว่าตอนนี้ก็คือรอการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
ค่ะ
200,000 ล้าน backlog ในมือรอเก็บเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นต่อได้ไหมเล่นต่อได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาพักลงมาแล้วไม่หลุดตรงแถวๆจุดกึ่งกลาง Bollinger Band คือ 18.6 เนี่ยเป็นการพักที่ดีนะครับแล้วก็พักเพื่อรอการขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณสักเนี่ยขีดเส้น
อืม
trend line ลงมานะฮะ แถวๆ 19.1
ค่ะ
เนี่ย 19.1 เบรกผ่านได้ก็กลับขึ้นไปเล่น band บนเหมือนเดิมนะครับ20 บาทน่าจะมีโอกาสใกล้ๆแหละนะครับอาจจะไม่ถึงดีสักที่เดียวนะครับอย่างที่บอกพอเขาขาดสีสันไปนิดนึงเนี่ยก็อาจจะแถวๆสัก 19.6 19.7 เนี่ยนะครับก็หาจังหวะล็อกกำไรขึ้นมาก่อนก็ได้นะสำหรับตัว CK นะครับ
ค่ะถัดไปเป็นเหมือนกันค่ะก่อสร้างรับเหมาสเต็กค่ะ
ครับตัว STEC นะครับตัวนี้เนี่ยจะกลับด้านกันนิดนึงนะครับคือ CK เขาได้ backlog เต็มมือไปละส่วน STEC เนี่ยกำลังจะเซ็น นะกำลังจะเซ็นนะครับประมาณ 40,000 ล้านรวมๆทั้งงานภาครัฐกับงานภาคเอกชนนะครับแล้วก็
อืม
STEC เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับงานก่อสร้าง Data Center STEC ก็จอยด้วยนะครับ Data Center ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อืม
STEC น่าจะมีจอยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
story เขาจะหวือหวากว่าตัว CK นิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่าเล่นได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่าเราได้รัฐบาลใหม่เนี่ยโดยปกติแล้วได้รัฐบาลใหม่เนี่ยหุ้นในกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันควรจะต้องมีแรงเก็งกำไรเข้ามาบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับตัว STEC นะฮะกราฟเขาดูโอเคนะครับก็อย่างที่เหมือน CK เลยนะครับพักแถวๆจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วไม่หลุดนะตรง
อืม
8.5 นะครับไม่หลุดอย่างนี้เนี่ยพร้อมที่จะทะยานขึ้นไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาผ่าน 875 นะต้านคือ 875 นะครับ
ค่ะ
ผ่านได้ปุ๊บเนี่ยถัดไปเลยนะครับมองแถวๆบริเวณ high เดิมเนี่ยใกล้ๆ200วันสีแดงตรงเนี้ยนะครับก็คือแถวๆบริเวณ9บาทกว่าๆนะ9บาท 20บวกลบนะครับเพราะฉะนั้นผ่าน
อืม
875 ก็ follow buy นะครับแล้วก็รับสำคัญไม่ควรหลุดคือ 8.5 นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ IVL ราคาขึ้นมาแรงเข้าตรงไหนดีครับ
ครับ IVL เนี่ยผมยังไม่ได้ไปดูสถานะ short
ค่ะ
คงค้างนะครับ SBL แต่เข้าใจว่า น่าจะมีการปิด short
อือหือ
นะครับเพราะว่าตอนสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย IVL เนี่ยถือเป็นตัว top 10 เลยนะครับที่ถูก short หนักแต่มีการปรับคำแนะนำการลงทุนขึ้นนะคือนักวิเคราะห์บางคนบางท่านใน Bloomberg เนี่ยมองว่า IVL มันต่ำมากแล้วนะครับก็เลยมีการปรับคำแนะนำขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เลยส่งแรงหนุนกันว่าต้องมีการปิด
ค่ะ
short แหละผมเดานะฮะ ก็ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะที่พื้นฐานก็จะยังไม่ได้ดีมากนะครับคือ spread ตัวเพชรเนี่ยมันยังไม่ได้ดีมากนะครับอาจจะยังไม่ได้เป็นขาขึ้นอะไรแบบชัดนะครับ
อืม
แต่ว่าหุ้นมันถูกมากนะครับก็เลยมีการปิด short ขึ้นมานะครับก็เล่นตามกราฟแล้วกันนะครับสำหรับตัว IVL นะครับยังไม่ถึงขั้น overbought เกินไปนักนะครับ RSI ก็ยังแถวๆ60 กว่าๆอยู่นะครับก็แนวรับจุดเบรกตรงนี้นะครับตรงบริเวณสัก 19.7 ตรงนี้สำคัญนะครับถ้าต่ำกว่า
อืม
19.7 แรงส่งอาจจะหมดอาจจะต้องพักลงไปใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนั้นให้เป็นจุด
ค่ะ
stop loss นะครับแล้วก็แนวรับก็แถวๆบริเวณสักเกือบๆ20นะครับ 19.9 19.8 เนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านตรงนี้นะครับจุดแรกเลยคือ 20.5 เบรกผ่านได้
อืม
21 น่าจะเป็นเป้าหมายแรกนะครับ
ค่ะถัดไปจะเป็นตัวโรงแรมค่ะ SHR ค่ะทุน2บาท20ค่ะทำยังไงดีคะ
ครับตัวนี้ SHR นะครับทุน2.20 บาทผมเข้าใจว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะถูกนะครับคือต่ำ book นะต่ำ book อยู่นะฮะหรือเทรดในระดับที่ค่อนข้างต่ำกว่าตัวอื่นๆในกลุ่มแล้วกันนะครับมันก็สะท้อนเรื่องผลประกอบการเขาอาจจะดูไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัวอื่นนะครับแต่ว่ากราฟของเขาเนี่ยดูสวยนะถ้าดูจากทรงนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะของ
อืม ค่ะ
invert head and shoulder นะครับตรงนี้นะครับตรงเมาส์ที่ผมลากเนี่ยเป็นไหล่ซ้ายนะฮะอันนี้เป็นฝั่ง
อือฮึ
head นะครับฝั่งหัวอันนี้เป็นไหล่ขวานะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับสำหรับตัว
อือฮึ
SHR นะครับหรือโรงแรมในกลุ่มของสิงห์เขานะครับเขารอสัญญาณหนึ่งนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับก็คือการ break ตัว neckline นะตรง 2.1 นะถ้าเขา break neckline 2.1 ได้เนี่ยโอกาสไปต่อจะสูงเลยนะครับติดทุนอยู่2.20
ค่ะ
บาทน่าจะหลุดนะครับน่าจะหลุดนะครับน่าจะได้ออกนะฮะอาจจะ
อือฮึ
ได้ออก2.20 บาทกว่าๆนะครับผมก็มองว่าทนถือนิดนึงนะครับผ่าน2.10
ค่ะ
บาทน่าจะไปได้ต่อนะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่าน2.10
อือฮึ
บาทนะครับ pattern นี้เนี่ยผมก็เชื่อว่า downside เขาก็ไม่ได้เยอะแล้วล่ะนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มพวกการท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่านะแจกเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปลายปีก็ต้องมีมาตรการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวออกมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าน่าจะ bottom แล้วล่ะนะครับไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้ละนะครับยกเว้นสถานการณ์มันแย่จริงๆสำหรับภาพรวมตลาดนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
แนวรับนะครับเมื่อกี้พูดถึงต้านที่ต้องผ่านนะฮะมาดูแนวรับนิดนึงนะฮะรับใกล้ๆตรงนี้เนี่ยแถวๆ204ก่อนนะครับแล้วก็ 2บาทถ้าเกิดว่า
อือฮึ
เรียกว่า20ตังค์นะฮะยอมแพ้จริงๆนะครับถ้าตลาดไม่เป็นใจหลุด2บาทนะครับ
ค่ะ อือฮึโอเคค่ะแนวต้านเท่าไหร่คะพี่
ต้านแรก 2.1 นะครับถัดไปเนี่ยอาจจะมองแถวๆบริเวณที่ทุนที่นักลงทุนมีอยู่นะครับก็คือ2.20 บาทกว่าๆอาจจะมองเท่าสัก2.26 บาทนะครับ
ค่ะถัดไปเป็นเจมาร์ทแนวรับแนวต้านเท่าไหร่ดีคะ
ครับ JMART นะฮะโอ้อันนี้ pattern คล้ายกับหลายๆตัวเลยคือดีดขึ้นมาแล้วยืนเหนือ200วันนะครับ sideway ตรงนี้อยู่แนวรับแรกนะฮะรับแรกก่อนนะฮะ 15.7 รับสำคัญที่ไม่ควรหลุดนะครับก็คือจุด
อืม
low ตรงนี้ 15.2 หลุด stop loss นะครับแต่ถ้าไม่หลุดนะฮะแล้วยืนได้เนี่ยจุดสำคัญนะครับดูแนวต้านตรงนี้นิดนึงนะครับแนวต้านตรงนี้ผมขีดเส้นลงมานะฮะถ้าเบรกได้นี่ไปต่อเลยนะครับสำหรับตัว
อืม
JMART วันนี้ตรง 16.4 นะ 16.4 นะครับผ่านได้ high เดิมตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ 16.4 และ 16.7 เป็นแนวต้านที่ต้องผ่านนะครับถ้าผ่านได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
18 บาทที่เป็นเรียกว่าจิตวิทยาเนี่ยน่าจะมีโอกาสใกล้ๆเห็นนะแต่เอา conservative หน่อยนะครับก็สักบริเวณ 17.5 11 17.6 แล้วกันนะครับ
อืมค่ะเจ้าสัวค่ะ CHAO ค่ะ
ครับตัวเจ้าสัวนะฮะก็ฟื้นตัวขึ้นมาดีนะครับหลังจากที่ลงแรงก่อนหลัง IPO นะฮะฟื้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับคงจะ sideway สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการรอสัญญาณการเบรกต่างๆนะฮะมาดูฟิโบนัชชีของเขาสักนิดหนึ่งนะครับการที่เขาปรับตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ขึ้นมาอยู่ในโซนเรียกว่าเป็นกรอบจิตวิทยาพอดีแถวๆบริเวณสัก 50% ของที่ลงมานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับตัวเจ้าสัวนะครับ
ค่ะ
CHAO เนี่ยนะฮะดูแนวต้านตรงนี้นิดนึง 12.7 นะครับผ่านได้น่าจะนะครับ high เดิมไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าถ้าลองขีดเส้น trend line ขึ้นไปก็น่าจะเห็นภาพว่าน่าจะไปได้ต่อนะครับสำหรับตัวเจ้าสัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยืนเหนือ
อืม
12.7 ผมว่าแรงเก็งกำไรน่าจะมานะครับน่าจะมาเอาเป้าหมายแรกก่อนแล้วกันแถวๆบริเวณสักจุดแรกคือ 13 บาทถัดไปคือ 13.2 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของแนวรับนะครับตัวเจ้าสัวนะฮะตรงนี้แนวรับแรกคือ 12.3 stop loss เผื่อผิดทางตรง 12 บาทนะครับตรงช่วงนี้เป็นช่วงของการสะสมพลังอยู่นะครับ
อือฮึ ค่ะเหลืออีก2ตัวค่ะสิริค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่ายอดโอนดีด้วยตอนนี้
ครับซิรินะฮะเมื่อเช้าเนี่ยข่าวลงบอกว่าไม่ต้องออกหุ้นกู้เพิ่มการเงินแข็งแกร่งยอดโอนก็ดีนะครับกราฟก็ดูดีด้วยนะครับดีดตัวขึ้นมาอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืม ค่ะ
XD หรือเปล่านะครับมีการโดดลงมาวันนี้แต่ว่าไม่หลุด200วันนะครับไม่หลุด 200วันอย่างนี้ดูดีนะครับก็เป็นลักษณะที่น่าจะขึ้นมาปิดแกลบเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับน่าจะขึ้นไปทดสอบไฮเดิมได้นะครับแถวๆบริเวณตรงผมขอขีดเส้นก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
น่าจะแถวๆบริเวณสัก 1.78 นะครับ 1.78 น่าจะมีโอกาสนะครับ
โอเคค่ะ
1.78 นะครับเป็นแนวต้านที่น่าจะขึ้นมาทดสอบก่อนนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ 1.78 นะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะครับ ไฮเดิมที่ทำเอาไว้เนี่ยแถวๆบริเวณก่อนจะลงนะฮะจะเห็นแถวๆเนี้ย180 ขึ้นไปเนี่ยจนถึง 184 เนี่ยนะครับตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นแนวต้านได้นะครับ
ค่ะตัวสุดท้าย
แล้วก็ในส่วนของแนวรับนะครับแนวรับสักนิดนึงนะฮะตรง
ค่ะ ค่ะ
172 stop loss เผื่อผิดทางนะครับก็คือตรงจุดโลตรงนี้เลยนะครับ168 ไม่ได้ไกลมากนะครับ
โอเคค่ะตัวสุดท้ายเป็นธนาคารค่ะ TTB ค่ะ
TTB นะครับทหารไทยนะธนชาตินะฮะตัวนี้ดูดีนะครับดูดีแล้วก็ผมมองว่าเป็นเป้าหมายวายุภักษ์ด้วยนะครับคือตอนนี้เนี่ยคนพูดถึงกันเยอะสำหรับผู้ที่เป็นเป้าหมายวายุภักษ์แต่ผมอยากให้ไปเปิดชื่อผู้ถือหุ้นใน Settrade ดูสักนิดนึงนะครับ
อืม
หลายๆตัวที่เป็นเป้าหมายเราพูดกันตามหน้าสื่อเนี่ยนะต้องบอกว่า วายุภักษ์ถือไปจนถึงเกือบจะเป็น trigger ในการต้องตั้ง tender แล้ว
อืม
นะฮะหลายๆตัวนะฮะแต่ TTB เนี่ยยังถือไม่เยอะนะฮะยังไม่เยอะนะครับผมยกตัวอย่างอย่างตัว SCB เนี่ยกองทุนวายุภักษ์เนี่ยถือรวมไป20กว่าเปอร์เซ็นต์นะอีกนิดนึงแตะ25แล้วผมเชื่อว่าเขาโหลดเพิ่มลำบากนะครับแต่
อืม ค่ะ
TTB เนี่ยยังมี room ให้โหลดเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีด้วยแล้วก็เป็นเป้าหมายได้ด้วยนะครับวันนี้ TTB เนี่ยตรง187ผ่านได้ high เดิมมีโอกาสนะครับผ่านได้ high เดิมมีโอกาสนะครับก็แถวๆบริเวณสัก 1.9 นะครับผ่าน 187 มีแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นนะครับ 1.9 กว่าๆ high เดิม 192 มีโอกาสนะครับแนวรับนะครับที่ยังไม่ผ่าน 187 นะครับดูแนวรับสักนิดหนึ่งตรงแถวๆ185 แล้วก็ถ้าลองขีดเส้นขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่ up trend line channel เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นการเลี้ยงตัวในกรอบที่เป็นขาขึ้นอย่างสวยเลยนะครับสำหรับตัว
อืม
TTB นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่สุโชติ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ